อืม ดีครับ มื้อนี้เฮาก็มาหาเห็ดห้วยมาหาเห็ดพันว่ามาหาหอยนะครับ กินหอยเขายังกินหนังเขาเบิด สโลแกนคนโบราณนะครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องปองปายสุขุสุคน ทั้งพี่น้องเขาพี่น้องไม่ เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศทั่วโลก นะครับ วันนี้ผมโกนักล่าเห็ดนะครับ พามา ขัวหอยนะครับ ว่าหอยมันอยู่จังไหนนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมอุปกรณ์ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำนะครับ นี่ผมก็ได้กบตัวหนึ่งนะครับได้กบ กบมันเขาง่ายเนาะ ครับ ก่อนหามลืมนะครับน้ำสำคัญ เอามาพี่เฮา หาน้ำกินบ่ได้นะครับเนาะอันนี้คือเสียมนะครับนี่เบื้องเสียม โอ้ลุยลุยหลายนะครับ ลุยหลายเด้อพี่น้อง พิธีกิตมนะครับ นี่ผมขัวออกว่างั้นนะครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ครับผม ขัวออกว่างั้นเนาะก็อยากให้พี่น้องเอาเบิ่งนะครับ ว่า หอยมันอยู่แบบใดนะครับ นี่แหละครับคือหอย นะครับเนาะ นี่นะครับหอยนะครับพี่น้อง นี่เราจะเอาเสียมเฉาะเฉาะไปน้ำหนาดินนะครับ นี่ครับนี่หอยเราจะได้หอยนะครับนี่หอยนะครับนี่ เห็นบ่นี่ นี่หอยนี่ครับ นี่หอยนะครับ หอยจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับนักล่าเห็ด Channel นะครับ ต่อไป ในอนาคตนะครับ นะครับมันเป็นปลาพามนะครับ เนาะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องปูนปูน เก็บหอยก่อน นะครับผีอยู่ท่านผีก็มีนะครับ เนาะ กับหอย เหนียว อืมเหนียวเนาะพี่น้อง หอยนี่ มันเป็นดินเหนียวนะครับหอยนี่ เอาใส่ถุงไว้นะพี่น้องเนาะ หอยจุ๊บนะครับ หอยนี่นะครับ เพราะว่าหนาน้ำบกเพิ่นก็จะเข้าง่ายนะครับ นี่หนาเฮาก็เอาเสียมมาซับหนาดินแบบนี้สิแหละพี่น้องซับหาเนาะ เห็นแต่เพิ่นถ่ายลง ในช่องอื่นเนาะ นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ปูนปูน